รู้แจ้งโลกปลดโศกทุกสิ้น ฝึกศีลธรรมจนเป็นอาจิน ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์พระสินทรัพย์มีธรรมนำทาง สนทนาด้วยภูมิปัญญา
สาธุครับญาติธรรมอันเป็นที่รักยิ่งครับนี่คือเพจหลวงตาสินสังกะลีศรีครับแอดมินของเราคือน้องเอิร์ธวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เช่นเคยครับคลิปนี้นะครับเราก็จะ มาดูความเคลื่อนไหวหรือว่ากิจกรรมนะครับทางวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไม่ว่าจะเป็นเณรเป็นแม่ชีเป็นพระสงฆ์หรือว่าครูบาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะครับว่า ความเคลื่อนไหวหรือว่าข่าวสารกิจนิมนต์ของหลวงตาไปที่ไหนบ้างต้อง หลวงตาสินสังกะลีศรีครับเพจนี้ครับ ติดตามด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นด้าน YouTube ก็ดีหรือว่าจะเป็นเพจก็ดีนะครับวันนี้นะฮะ แหม มันเป็นอะไรที่ ปลื้มมากๆเลยครับ ผมพยายามตะล่อมหลายครั้งแล้วว่าจะสัมภาษณ์ บ่ายเบี่ยงผมตลอดบ่ายเบี่ยงผมตลอด เพราะว่า ท่านเป็นเณรครับ เป็นเณรที่ไม่ค่อยพูด ยิ้มอย่างเดียว เณรเรดาร์ครับ ซึ่ง ท่าน ยอมรับใจ ทำไมถึงต้องมาบวช ทำไมถึงเบื่อทางโลก กระทั่ง ภรรยาก็สวยแฟนก็สวย แต่ สละคนรัก ตัวเอง ทั้งๆที่ยังสาวและสวย มาบวชเณร ก่อนที่จะมาอยู่วัดป่าบ่อน้ำอินทร์บวชที่อื่นมาแล้ว แล้วก็สึกไปใช้ชีวิต อยู่กับแฟนสรุปแล้ว ชีวิตมันวนวนอยู่ที่เดิม เลยสละแฟน มาบวชเป็นเณร อยู่ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ชีวิตของเณรเรดาร์จะเป็นยังไงนั้น ผมจะพาไปพบ เณรผู้นี้ ที่อยู่ใกล้ชิดหลวงตามากๆเห็นเณร ต้องเห็นหลวงตา เห็นหลวงตา ต้องเห็นเณรนี่คือเพจหลวงตาสินสังกะลีศรีไปพบกับ ความเป็นมาของชีวิตเณรเรดาร์ครับไปเลยครับ โอ้โห ก่อนอื่นผมต้องขอกราบ ก็ ผมก็อยู่มานานแล้วแหละก็ถือว่า สนิท กับ เณรเรดาร์เหมือนกันนะครับ ขออนุญาตครับ ขอโอกาส ตรงนี้ โทษครับ ก่อนอื่นต้องขอโอกาสนะครับ ผมมาอยู่ วัดป่าพระน้ำพระอินทร์เจอหลวงตาตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลา ปีหกสิบห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนเดือนนี้เป็นเดือน สิงหา วันที่สามเนาะ วันที่สามสิงหาก็ถือว่า มาอยู่แบบถาวรก็ประมาณน่าจะ หกเจ็ดเดือนแล้วแต่เจอหลวงตามากกว่านั้นอีก แต่มาอยู่ถาวรถือว่าไม่กลับไปแล้วก็ มาอยู่วัดไม่ค่อยออกข้างนอกเลย แม้กระทั่งงานการบางครั้งก็ดู อันไหนที่มันดีก็จะไปทำอันไหนที่มันไม่ดีไม่มีศักดิ์ศรีผมก็จะไม่ออกนอกวัดถือว่า <coughs> ไปแล้วมันไม่คุ้มไปแล้วมันไม่มีศักดิ์ศรีไปแล้วมัน ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไร ก็เลย ปราวนาหรือละภาวนาปาวา
ปวารณา
อ๋อปาวารณา เขาฝากตัวเป็นศิษย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์พร้อมด้วยเณรด้วย ได้ ประเคนของให้ฉัน ทุกอย่าง เนเรด้ามา อยู่ที่วัดป่าปน้ำพระอินทร์ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้กี่กี่กี่พรรษาแล้วครับ
มาผมจำไม่ได้ว่าเดือนไหน แต่ตอนนั้นต่อศาลาครั้งแรก ปี ปีหกห้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ต้นปีฮะ
เดือน เดือนพฤษภา พฤษภาหกห้า
พฤษภาก็เท่ากับเดือนเดือนห้าเนาะ
ใช่ เดือนห้า
เดือนเมษาสี่เมษาห้าพฤษภาพฤษภากรกฎาสิงหากันยาตุลาถูกไหมแสดงว่าเดือนเนเรด้ามาก่อนผมไม่กี่เดือนนะสิ
สีมาปีหกห้าเหรอ
ครับ ผมมาตุลาครับ
อืม
วิ่งเนต้องมาก่อนผมนานนี่ ปีหกสี่ป่ะ
ผมไม่แน่ใจเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยดูอีกที
อยู่นี่จะจะลืมเนาะ
<laughs> ใช่ จำไม่ได้
จำไม่ได้ ทั้งชีวิตเนน ก่อนมาอยู่วัดป่ามาน้ำพระอินทร์ก่อนที่จะมาเป็น อุปถากหลวงตาผมพูดถูกไหม
ใช่ใช่
อุปถากใช่ไหมครับ
ใช่
ก่อนที่จะมาจำพรรษาอยู่ที่วัดป่ามาน้ำพระอินทร์ก่อนหน้านั้นเนนเคยบวชที่ไหนมาก่อนป่ะครับ
ก่อนหน้านั้นเมื่อสามปีก่อน สามปีก่อนเคยบวชแถวบ้าน เป็นวัดป่านี่แหละ
จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดอุดรธานี อำเภอบ้านดุง
อ๋อบ้านดุงอุดรธานี <coughs> ตอนนั้น อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ด
สิบหก สิบเจ็ดใช่
สิบหกสิบเจ็ด
ประมาณนี้
อ๋อเคยบวชครั้งหนึ่ง แล้วก็บวชบวชยาวมาเลยจนกว่าจนทุกวันนี้
ช่วง เออ ไม่ใช่ ช่วงนั้นเป็นโควิด ทีนี้ปิดเทอมด้วย แล้วเราก็ไม่ได้ไปเรียน ผมก็เลยบวช ลองบวชสักครั้งหนึ่งว่าจะเป็นยังไง
อ๋ออนุญาตครับ ก่อนหน้านั้นคือเนนเรด้าเรียนหนังสืออยู่
ใช่ เรียนอยู่ปวชปีสองตอนนั้น
อ๋อตอนเป็นฆราวาสใช่ไหมครับ
เป็นฆราวาส
แล้วก็เกิดโควิด
โควิด
เลยหยุดเรียน
หยุดเรียน ชีวิตเราไม่เคยบวชเลย เราก็เลยอยากลองดูว่ามันเป็นยังไง
อืม ก็บวชครั้งแรกเลย
บวชครั้งแรก
ที่อำเภอบ้านดุง
อำเภอบ้านดุงครับ
ไม่ต้องเอ่ยชื่อวัดก็ได้เนาะจังหวัดอุดรธานี บ้านดุงนี่โอ้โหดังนะแถวนั้นใกล้คำชะโนดใช่ไหมครับ
ใช่ แถวบ้านใกล้คำชะโนด
อืม อ๋อแล้วพอบวชปั๊บบวชได้กี่นานไหมครับจากที่บ้านดุงเนี่ย
ก็หลายเดือนนะ เพราะว่าเป็นโควิดด้วยแล้วเราก็หยุดยาวเลย
ครับ อืม
ก็จำไม่ได้ว่ากี่เดือน แต่นานอยู่
ครับ
ตอนแรกก็ภาวนาไม่เป็น ไม่รู้จักหรอก คืออะไรภาวนา พอทีนี้เราอยู่ไปสักพัก เราไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งของหลวงตามหาบัว
ครับ
จำชื่อหนังสือไม่ได้ แต่ข้างในมันมีเขียนว่าให้เอาลมเข้าพุทธเนี่ยมาถึงหน้าอก แล้วก็มาลงท้อง
ครับ
ช้าๆ แล้วก็ออกมา เราก็ทำไม่เป็น ก็เลยดูแค่ตรงนี้แหละ พุทเข้าพุทออกโธเข้าพุทออกโธก็ได้มั่งไม่ได้มั่ง
อ๋อ อืม ก็หลังจากนั้นพอได้หนังสือหลวงตาบัวก็ฝึก
ใช่ เริ่ม เริ่ม
พุทธเข้าโทออก
เริ่ม
แล้วมันได้อะไรก็ไม่ได้
ก็ยังไม่ได้อะไร เราก็ทำดูมาเรื่อยๆ ไม่ได้สนใจหรอกว่าจะได้อะไรไม่ได้อะไร แค่ลองดู
อ๋อ
อยากรู้
ลองอยากรู้ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็บวชมายาวเลยใช่ไหมครับ
ไม่ยาว หลังจากนั้นสึก
ศึก ไปเรียนต่อ
ไปเรียนต่อ
ผมทราบข่าวแว่วๆมาว่าเนเรด้าตอนเป็นฆราวาสมีแฟน
ใช่ครับ
โอ้โหอันนี้ไม่ใช่ดราม่านะแต่มันเกิดอะไรขึ้นกับเนเรด้าวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์แล้วก็เป็นอุปถากให้กับหลวงตาด้วยคือเห็นเนเรด้าต้องเห็นหลวงตาเห็นหลวงตาต้องเห็นเนเรด้าตลอดทุกวินาทีทุกนาทีทุกชั่วโมงเป็นไงครับอยู่ๆเคยมีแฟนแล้วมาบวชแบบนี้แล้วแฟนล่ะ
แฟนเขาก็ยินดีนะ ที่เรามาบวช เขาก็ยอม ตั้งแต่ คือเราคบกันตั้งแต่ที่ผมบวชรอบก่อน
โอ้ตั้งแต่สิบเจ็ด
นานแล้วใช่
ครับ
ก่อนหน้านั้นอีก
โอ้โหก่อนหน้านั้นอีก แล้ว เพราะอะไรถึง มาบวชนะครับ
หลังจากที่สึกออกไปรอบนั้นเราก็ไปใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกประมาณสองปี
อืม จากที่ เรียนอยู่เอ่อ ปวชปีสอง แล้วก็ศึกแล้วก็อยู่กับแฟนสองปี
ใช่ สองปีเราก็เห็น ความที่มันวนๆเหมือนเดิม ใช้ชีวิตเหมือนเดิม คือไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย หลังจากที่เราอยู่คนเดียวในป่า ไม่ต้องสนใจอะไร
ครับ
อยู่แค่กับคำว่าพุทโธ
ครับ
ดูแค่ตัวเอง
ครับ
ทีนี้เราไปอยู่ข้างนอก มันเห็นความเปลี่ยนแปลง ชีวิตที่กลับไปเป็น เหมือนเดิมเรารู้สึกเบื่อ
อืม
ไม่ได้ทุกข์ ไม่ได้ทุกข์เยอะทุกข์ร้อนอะไร เราก็เลย ตอนแรกรอบนี้ไม่ได้ว่าจะมาบวช ว่าจะลงไปทำงานที่กรุงเทพ
อืม
พ่อก็เลยบอก อ่า ลอง บวชก่อน ลองบวชสักหน่อย
ขณะนั้นก็ยังมีแฟนอยู่
ก็ยังมี
อ๋อ ทีแรกไม่ได้ตั้งใจว่าจะบวช ไป กะจะไปทำงานที่กรุงเทพ แต่พ่อให้บวชก่อน
พ่อให้บวชก่อน
อืมแล้วก็ไม่ได้ไปกรุงเทพ
ไม่ได้ไปเลย ผม รู้จักหลวงตามา จำไม่ได้แต่นานอยู่ เมื่อก่อนพวกพระด้วยกันเขาบอก เอ๊ะ พระองค์นี้เพี้ยน อย่าไปฟัง อย่าไปนั่น อย่าไปนี่
ครับ
ผมก็ ก็ฟังเหมือนเดิม ชอบเสียงหัวเราะท่าน
โอ
เสียงหัวเราะหลวงตา
้
แต่ส่วนมากจะได้ยินพ่อกับแม่ฟัง เราก็ฟังไปด้วย เราไม่ได้ตั้งใจฟังอะไรขนาดนั้น
อืม
เวลานอนเวลาอะไรก็ได้ยิน ทีนี้ก็เข้ามาเข้ามาเริ่ม เริ่มติด
ติดหลวงตา
ว่างั้นเถอะอ่า
ติดเสียงหัวเราะ
อ่า อ่า ชอบ ชอบเสียงหัวเราะ
แล้วก็ไม่ได้ซึมซับอะไรจากคำหลวงตาเลยครับ
ก็มีบ้าง
อ๋อ
เพราะเราก็ ฝึกนะ การภาวนานี่แหละ
ตอนนั้นยังบวชยังครับตอนที่ว่าจะกลับมาบวชใหม่
ยัง แต่เราก็ไม่ลืมในตัวนี้หรอก
ครับ
ที่เราเคย เคยทำ แล้วมัน มันมีเกิดผลนะ มันไม่ลืมหรอก
อืม พอฟังหลวงตาแล้วก็ ติดคำหัวเราะจากหลวงตาแล้วก็ซึมซับ คำสอนของหลวงตาบ้าง บวชครั้งที่สองเลย ที่ว่าพ่อให้บวช
จากนั้นก็ตัดสินใจอยู่ ก็นานอยู่นะ
โอ้ที่ว่าพ่อจะว่าที่ว่าจะไปทำงานกรุงเทพ
ใช่ แล้วก็ทำงานที่บ้านไปก่อน ทำช่วยพ่อ
ครับ
แต่ปกติก็ทำอยู่แล้วนั่นแหละ
ครับ ทำงานอะไรพอบอกได้ไหมฮะ
ก็เกษตร แล้วก็หลายอย่างครับ
อ๋อปลูกมะม่วงขายทุเรียนขายอะไรอย่างนี้
ทำ ไอ ทำนา สวนไม้ยูคา ตัดอ้อย
อ๋อ
หลายอย่าง ก็ทั่วไปนั่นแหละ
อ๋อ ครับครับ
แต่เป็นของเราเอง
แล้วสรุปว่าก็ไม่อยากบวช
ยังยังไม่อยากบวช อยากไปใช้ชีวิตข้างนอกมากกว่า
อืมกับแฟน
ใช่
แล้วทีนี้เป็นไงครับพอใช้ชีวิตข้างนอก
มันก็มันเบื่อแต่มันไม่เบื่อ มันอาจจะฟังแปลก
มันยังไงเบื่อแล้วไม่เบื่อยังไงครับ
ๆ คือลึกๆของเราอะมันเบื่อ
อืม
แต่ว่าข้างนอกมันไม่เบื่อ เราอยาก
ข้างในข้างในไหม
ใช่
ข้างในเบื่อข้างนอกไม่เบื่อ
คืออยากจะไปทำงานกรุงเทพไม่ได้คิดว่าจะบวชเร็วๆนี้หรอก
อืม
แต่ในสมองนี่มีแล้วว่า ถ้าชีวิตนี้ไม่ตาย บวชแน่นอน
อ๋อคิด
ใช่ ยังไงก็ต้องบวชแน่นอน
แต่อยากจะใช้ชีวิตตอนเป็นหนุ่มไปก่อน
ใช่ครับ
ข้างนอกแต่คิดแล้วว่ายังไงถ้าเกิดไม่ตายก็จะบวช
อ่า
สรุปตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้เลย
สรุปพ่อก็บอกบวชก่อน บวชลองดูก่อน
ครั้งที่สองนะ
ครั้งที่สอง
ครับ
ก็เลยตั้งใจจะไปบวชที่ร้อยเอ็ด ที่จะไปบวชที่ร้อยเอ็ดเพราะว่าตอนที่เราบวชรอบก่อน ผมก็เที่ยวเหมือนกัน เที่ยวหาศึกษาข้อวัดว่าสายป่านี้เขาจะเคร่ง
ครับ
แล้วผมชอบมันชอบแบบเคร่งๆ
อืม
ก็ตามหา
เอาแต่ไม่คิดหลวงตาเลยใช่ไหมไม่คิดเลย
ยัง
แต่ก็ตอนนั้นก็ก็ฟังแล้ว
ใช่ใช่
ก็ฟังแล้วแต่ไม่ไม่คิดว่าจะมาหาหลวงตา
ใช่ไอ้
คือยังไม่ลงใช่ไหมยังไม่ลงใจใช่ไหม
ที่ร้อยเอ็ด ยังยังไม่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมเอาแล้วเรเนด้าบวชครั้งที่สองเนี่ยก็เที่ยวตามหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วแฟนน่ะ
ใช่ครับ แฟนเขาเขาก็ยอมไงคือพ่อแม่เราจะส่งเขาให้จบ เดี๋ยวจะเล่าก่อนหน้านี้ว่าทำไมได้มาอยู่ด้วยกัน
ครับครับอืม
คือผมคบกับเขาตอนอายุสิบห้า
โอ้สิบห้าเลยคนจังหวัดเดียวกันอำเภอเดียวกันเหรอครับ
บ้านเดียวกัน
อ๋อบ้านเดียวกัน
บ้านใกล้กัน
ครับบ้านใกล้กัน
ทีนี้เราก็เห็นการใช้ชีวิตของเขา คือเขาไม่มีพ่อแม่
อ๋อกับพระ
ใช่เขากำพร้าเขาอยู่กับยาย
พ่อแม่เขาเสียหรือว่าไงครับหรือแยกทางกัน
แม่เสีย พ่อก็หนีไป
อ๋อเลยอยู่กับยาย
อยู่กับยาย
ครับ
เขาก็ค่อนข้างจะขัดสน พ่อกับแม่ผมไปเห็นบ้านเขา ก็เลย จะคุยกับผมว่าเดี๋ยวจะมาอยู่ด้วย มาคุยกับผม ผมเอามาอยู่ด้วยดีไหม พ่อกับแม่จะเลี้ยงจะเรียนจนจบ เรียนไอ้ส่งเรียนให้จบอะไรอย่างนี้
ตอนนั้นเนนชอบยังครับชอบเขายัง
ก็ชอบเนี่ย
อ๋อก็ก็มาอยู่ที่บ้าน
มาอยู่ที่บ้าน
ครับแล้วไงต่อครับ
พ่อกับแม่ผมก็รักเหมือนลูก
อ
เหมือนลูกืสาว
ม ครับ
ไม่ได้คิดว่าเป็นลูกสะใภ้ลูกอะไรหรอก
ครับ
มันเป็นลูกสาว
ครับก็ตกลงเป็นทองแผ่นเดียวกัน
ครับ
มีความสุขไหมครับช่วงนั้น
ก็มีความสุข มีความสุข
อืม ก็เขาก็เรียนหนังสือ
ได้ได้ได้มาเรียนหนังสือแล้วก็เรียน
เนนก็เรียน
ใช่
ตอนนั้นเขาเรียนอยู่ชั้นไหนฮะ
เรียนม.ต้น ม.
อ๋อ
สอง
อ๋อ
ผมนี่ขึ้นปีหนึ่งจะขึ้นปีสองแล้วตอนที่มาอยู่ด้วยกันนะ มาอยู่บ้านด้วยกัน
อืม เอาก็เรียนชั้นไล่กันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ห่างกันสองปี
อ๋อสองปีเขาเขาเขาต่ำกว่าเรา
ครับ
อ๋อเขาก็อายุน้อยกว่าเราใช่ไหมครับ
อายุน้อยกว่าเรา
อ๋อช่วงนั้นเนนสิบเจ็ดใช่ไหมหรือว่าสิบหก
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดเขาก็สิบห้า
อ่า
อ๋อก็อยู่บ้านเดียวกันพ่อกับแม่ของเนนก็รักเหมือนลูกตัวเองก็ในฐานะก็อยู่กันแบบครอบครัว
อยู่แบบครอบครัว
ครอบครัวแต่ก็เป็นสามีภรรยากันแหละถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็เรียนต่างคนต่างเรียน
ต่างคนต่างเรียน
มีกระทบกระทั่งกันไหมครับ
ก็มีบ้างตามเป็นปกตินั่นแหละของทุกคนทุกคู่
ครับ
ทุกบ้านต้องมี
อืมอืมครับ
แต่เราเราไม่ใช่คนคิดมาก คือถ้ามีเรื่องอะไรเราก็อยู่กับพุทโธอย่างเดียว
อืม
แต่ช่วงหลังๆเริ่มหลุดแล้ว เริ่มหลุดพุทโธ
หมายความว่ายังไงครับ
คืออยู่ข้างนอกนี่มันไม่มีเวลาที่
ออกไปปฏิบัติ
ปฏิบัติ
อ๋อ
นี่แหละเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
ในการที่ให้มาบวชครั้งนี้ คือข้างนอกมันไม่มีเวลาไม่มีพวกนี้
อืม ครับเลยก็จะหลุด
ใช่
สรุปแล้วความรัก
ความรักยังไง
ก็เรียนไปด้วยอยู่ด้วยกันด้วยอะไรด้วย
เรียนไปด้วยอยู่ด้วยกันไปด้วย
ครับ
ใช่ ก็เขาก็คิดจะมีอนาคตนะ แต่ผมไม่ได้คิดไปถึงอนาคต คิดแค่ว่าวันนี้แค่นี้ ผมไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นนิสัยมั้ง
อืม
ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน
แล้วเขาเป็นคนอารมณ์แบบไหนครับเขานิ่งไหมมันเข้ากันไม่ได้หรือว่าไงนิสัยอุปนิสัย
ไม่หรอก คือ เราตอนนั้น เรายังไม่คิดว่าจะเลี้ยงเขาได้อะไรประมาณนี้
อืม
แต่เราก็เลี้ยงตัวเองได้ ไปทำงานกรุงเทพ ก็แยกกันสักพัก ช่วงนั้นผมไปทำงานกรุงเทพ
อ๋อตกลงไปใช่ไหมครับ
คนคนละไอ้นี่ตอนนั้นเรียนยังไม่จบครับที่ไป
อ๋อยังไม่จบ
คือมันเป็นช่วงฝึกงานหกเดือน
ครับ
เราก็ไปอยู่กรุงเทพ เขาก็คิดมากเราจะไปมีนั่นมีนี่อ่า
มีมีอ๋อมีมีแฟนใหม่ประมาณนั้นครับ
ครับ ใช่ บางทีมันเยอะไปเราก็รำคาญนะลึกๆเราพูดงี้เลย
อืม
แต่เราก็อยู่มา อยู่มาเรื่อยๆ
ตอนนั้นเนก็อยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพ
เขาก็อยู่บ้านดุง
ครับ
เรียนหนังสือด้วย
เรียนหนังสือด้วย
แต่เอาแต่ตอนนั้นเรียนเรียนจบแล้วเหรอครับหรือยังไง
ยังมันเป็นช่วงก่อนที่จะจบหกเดือน
อ๋อ อ๋อ ครับครับก็หยุดเรียนช่วงใกล้จะจบก็ไปฝึกงานด้วย
ใช่ฝึกงาน
ครับ
แล้วกลับมาอยู่บ้าน ทีนี้ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะ ที่ผมออกมา
กับแฟน
ใช่
ครับ
ไม่ได้มีปัญหา ก็จากกันด้วยดี
จากกันด้วยดีแบบไหนครับ
คือ เขาก็ไม่น่าจะคิดว่าเราจะกลับไปแล้วมั้ง เพราะเราเคยพูดไว้นานแล้วว่าถ้าได้บวชอีก เราอาจจะไม่
มาอยู่ด้วยกัน
ไม่อ่า ประมาณนี้
ครับ
เขาก็คงวางตั้งแต่
วางอ๋อวางแผน
ครับ
ตอนที่เราไปทำงานกรุงเทพเหรอครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้น เขาคงวางใจได้แล้ว
อ๋อ
ว่าเราจะไม่กลับมา
ครับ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 แล้วไงต่อครับโอ้โหมันมันดราม่าไปเปล่าเนี่ย
นะ ไม่หรอก
ไม่นะพอหลังจากที่เนนทำงานกรุงเทพเสร็จปั๊บกลับมาที่บ้านดุง
ครับ
ร้อยเอ็ดไอ้อุดรก็เจอเขาไหมฮะ
เจอ ก็ยังเจอเขาก็อยู่บ้านนั่นแหละ ไม่ไปไหนหรอก
อ๋ออยู่บ้านก็ยังคุยกันเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ความรัก
ความรักก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ครับ
ก็มาอยู่อุดรครั้งนี้จากทำงานที่กรุงเทพกลับมาแล้วปั๊บก็ใช้ชีวิต
ใช่
นานไหมครับนานไหม
ไม่นาน แต่เหมือนนาน
ไม่นานแต่เหมือนนาน
ใช่
ผมนี่ต้องเป็นปุถุชนที่ <laughs> ตื่นรู้ตลอดเวลาเลยป่ะเนี่ยคุยกันเนนเนี่ยสรุปกับสิงกาหรือว่าคนรักก็คุยกันพูดคุยกันเหมือนธรรมดานานเหมือนไม่นานมันยังไงต่อ
ก็เลยตัดสินใจแล้วว่าบวชก็บวช เอางี้แล้วกัน บวชก็บวช
เนนคิด
คือไม่ไม่ คือไม่เต็มใจบวช แล้วเราก็คุยกับครูบาอาจารย์ไว้ทางร้อยที่ร้อยเอ็ดแล้วว่าจะบวชเขาก็เตรียมบริขารเตรียมขาบาตรเตรียมให้ทุกอย่าง
อืม จะบวชเนนเหรอครับ
บวชเนร
ครั้งที่สองเนาะ
ครั้งที่สอง
ครับแล้วแฟนคัดค้านไหม
ก็มีบ้าง
อืม
นิดหน่อย คือเขาเขาไม่อยากจากเราหรอก
ถ้าพี่เรดาร์ไป อ๋อถ้าพี่เรดาร์ไปหนูก็จะเสียใจแล้วก็หนูอาจจะมีแฟนใหม่นะขู่ไหมมีขู่ไหม
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
ละความโลภไปวางกิเลสก่อกรรมแล้วจึงกลายเป็นเปรตความต้องการของคนมีมากร้นยากแท้ยังถึงใช้ธรรมะเป็นอาณาเขต
แม่ กำลังสนุกเลยใช่ไหมครับนี่แหละฮะ เณรอุปถากขององค์หลวงตาสินทรัพย์จรณธรรมโม พูดไม่ค่อยเก่งยิ้มอย่างเดียวข้างในอย่างนี้จิตใจท่านเมตตาตั้งแต่เป็นเณรแล้วถ้าเกิดเป็นครูบาจะขนาดไหนครับ ปีหน้าเป็นครูบาแล้วนะครับเณรเรดาร์ของเรา
เวรกรรมใดเราทำทั้งสิ้นไม่มีใครหลุดพ้นความจริง
ไว้พบกันใหม่อีพี สอง ขอบคุณนะครับบอลเชิญยิ้มแล้วก็บ๊อบบี้สามบาทห้าสิบที่ร้องเพลง
มีเพียงตนสร้างมันขึ้นมาสนทนาด้วยภูมิปัญญาให้ญาติโยมมันภาวนาตั้งอยู่ดับไปถึงไวร้อยรากกรรมที่จะพา
เพราะๆถวายแด่องค์หลวงตาสินทรัพย์จรณธรรมโม ติดตาม อีพี สอง นะครับ ไปกันก่อนครับ สาธุครับ
ติดตัวเราไป
อ๋ออย่าลืมกดติดตามหลวงตาสินสังกะลีษีด้วยนะ
เผยแผ่ธรรมชี้นำชีวิต ด้วยเมตตาหลวงตาสิ้นคิดคอยสอน
ขาดได้ละมั้ง พอแล้วมั้ง
ละความโลภไป
เออ